มาปราสาทเมืองตับม,มาพนมรงค์ม่งโซกที่ปราสาทที่หมยที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเาา็ม่ดนนห mình cứ đi nè, lòm ăn suatzi, lòm muối gì hết, muối gì hết, nó นอะไจะไม่เห็นอะไรเลยไม่เาะไม่เหมือนกล่องไม่ไดเห็นเลยไม่ได้เหนเลยไม่เาะกลอมนะคะล้นลต้งตั้งาพเลย